มิ้นด่างเนื้อเยื่อที่เคยด่างทุกใบตอนนี้มีแต่ใบเขียวแล้วล่ะค่ะ มาดูกันว่าจะจัดการกับน้องเขาอย่างไร สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เรจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่คือเจ้ามิ้นด่างเนื้อเยื่อของเรที่ด่างเกือบทุกใบนะ แต่ว่าล่าสุดเขามีใบเขียวติดกันมาเลยนะ ติดติดกันเลยมาสี่ใบเลยล่ะค่ะทุกคนนี่ตามภาพนี้เลย แล้ววันนี้นะคะเรก็ตัดสินใจแล้วล่ะค่ะว่าเรจะมาตัดยกยอดเขานะคะ แล้วก็แบ่งชิ้นตาไปเพาะด้วยนะทุกคนนะ เบื้องต้นเนี่ยเรก็จะตัดใบของเขาออกก่อนนะ เพื่อการสะดวกในการที่เราจะยกยอดนะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าลูกที่ได้จากเขาเนี่ยจะด่างบ้างไหมค่ะทุกคนคะมาลุ้นไปกับเรนะทุกคน เกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้วและบางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะสำหรับมิ้นด่างเนี่ยเวลาที่เราทำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตัดยกยอดหรือว่าเพาะชิ้นตานะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราไปทำเพิ่มจำนวนเนี่ยมันสามารถออกมาเป็นได้ทั้งเป็นมิ้นทั้งต้นหรือว่าเป็นมิ้นด่างหรือว่าเป็นด่างชมพูก็ได้นะคะ มันก็จะน่าลุ้นตรงนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะสำหรับการตัดยกยอดนะคะ ทุกคนก็ ก็ง่ายๆเลยค่ะ คือตัดแค่ครั้งเดียวนะคะ อย่าให้มีสองแผลนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มต้นเราก็เคลียร์พื้นที่ที่เราจะตัดนะคะ ก็คือบริเวณรอบโคนต้น ให้เราเห็นได้ชัดเจนนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะนำดินหน้ากระถางออกแล้วก็เอาน้ำมาฉีดตรงโคนต้นเพื่อให้เราเห็นชัดขึ้นนะคะ วันนี้วันที่ทำนี่เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะทุกคน ตัดให้ตัดแค่ครั้งเดียวนะคะ อย่าให้เขามีแผลเยอะ หลังจากตัดแล้วนะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ทาปูนแดงค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ เข้าไปในลำต้นนั่นเองค่ะทุกคน ระหว่างที่ตัดยกยอดนะคะ ก่อนที่จะตัดทุกคนต้องเล็งดีๆนะว่าตามันอยู่ตรงไหนและลง แผลที่ตัดอย่า อย่าให้โดนตุ่มตานะทุกคน เพราะว่าตรงนั้นแหละมันจะเป็นที่ที่จะเกิดต้นใหม่หรือว่าเกิดหน่อขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้ามีดเราไปโดนตรงตุ่มตาเนี่ย ตาที่สมบูรณ์อาจจะเสียหายนะคะ อาจจะไม่ได้ต้นของตานั้นขึ้นมานะคะ ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเสียดายเนาะทุกคนเนาะ โดยเฉพาะถ้าเป็นตาด่างเนี่ยก็จะยิ่งเสียดายถ้ามันเสียหายเนาะ ต้นนี้นะคะ มิ้นด่างต้นนี้ของเรอายุ สองปีพอดีเลยนะ สองปีกว่านิดๆเองนะทุกคน เลก็เลยตัดเพราะว่าเขาติดใบเขียวมานะ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าจะได้ลุ้นต้นใหม่ด้วยว่าเจ้าเนื้อเยื่อที่เราขยายพันธุ์เนี่ยนะ ลูกของเขาที่โตมาเนี่ยจะลักษณะเป็นอย่างไรเนาะ และนี่ก็คือยอดที่ได้เรก็จะมาทำความสะอาดดินออกก่อนนะสำหรับใครที่อยากไปลงปลูกไปลงชำในวัสดุปลูกเนี่ยก็จะลงสแฟกนัมมอสหรือว่าอะไรก็ทำได้เลยแต่วันนี้อยากจะทดลองนะคะก็คืออยากจะเพาะชิ้นตาด้วยก็เลยจะมาแบ่งชิ้นตาไปเพาะค่ะทุกคนในส่วนของคลิปเพาะชิ้นตาเดี๋ยว ทำในคลิปต่อไปนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวไปค่ะ อันนี้ก็คือต้นยอดนะคะที่เหลือจากแบ่งชิ้นตาไปพอแล้วนะคะเด็กก็จะทาปูนแดงไว้ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะให้แห้งสักพักหนึ่งวันนี้จะทำเรียกรากแบบง่ายที่สุดเลยก็คือใช้น้ำในการเรียกรากแล้วก็ใช้หินภูเขาไฟนะในการฟิกไม่ให้ต้นเขาขยับไปขยับมานะคะทุกคนเพราะว่าสมมุติว่าถ้าต้นขยับไปขยับมาการเกิดรากก็จะยิ่งช้านะทุกคนนะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไปไว้ในที่ร่มนะคะใครจะอบ ก็ได้ไม่อบก็ได้แต่เรจะอบเพื่อลดการคายน้ำของใบเขาสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาไม่มีรากเลยเนาะก็ให้เขาแบบพักฟื้นสักระยะหนึ่งโดยส่วนตัวเรจะอบแค่ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะคะอบไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วก็เอาออกจากถุงแล้วก็เอาไปไว้ใต้ร่มไม้นะคะทำอย่างนี้รู้สึกว่ามันปลอดภัยนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคนวิธีที่เรใช้นะคะใครจะอบตลอดก็ได้ถ้ามั่นใจว่าสถานที่ที่เราเอาไปเก็บนั้นไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะคะก็ทำได้รากเขาก็จะได้เกิดเร็วขึ้นด้วยนะ และนี่คือผลที่ได้หลังจากที่เราทำการตัดยกยอดค่ะทุกคน อัปเดตค่ะทุกคนหลังจากตัดยกยอดมิ้นท์ด่างเนื้อเยื่อนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะผ่านไปประมาณ ยี่สิบสอง วันนะคะยี่สิบกว่าวันตอนนี้นะคะเขาเปิดใบด่างมาแล้วนะคะทุกคนนี่ง่ายทุกคนเขาด่างจริงๆด้วยนะคะเป็นลูกของมิ้นด่างที่เป็นเนื้อเยื่อนะคะ เปิดมา ลักษณะนี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าเกิดลักษณะนี้ขึ้นมามีสิทธิ์ที่จะเป็นด่างชมพูได้เลยนะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็จะมี นี่เขามีเอ่อ หน่อใหม่ที่กำลังจะแทงยอดมา นี่นะคะ หนึ่งแล้วก็ที่แทงมาจากดินนะคะตาที่อยู่ตาข้างข้างล่างสุดเลยเนี่ย มาตรงนี้นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะมาอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วนะ และนี่ก็คือยอดที่ที่เรตัดนะคะแล้วก็ชำเรียกรากอันนี้ก็คือว่าเอามาซ่อนไว้ในร่มอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็คือเขามีรากประมาณสามเส้นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเรเพิ่งรื้อมาดูนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้รื้อให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของชิ้นตาค่ะ อันนี้นะก็จะมีตุ่ม ตานี้มีตุ่มมาประมาณสามตุ่มนะคะ ข้างล่างเขามีรากแล้วนะ เพราะว่าดึงดูแล้ว นะจ๊ะ แต่ว่าเขายังไม่ออกมาเป็นต้นนะคะ นานนะคะทุกคน ถ้าใครตัดชิ้นตานะคะ ต้องรอนิดนึงนะ ใช้ระยะเวลานานมากกว่าจะเกิดเป็นต้นนะคะ ประมาณเกือบสองเดือนนะ ถึงจะเห็นใบแรกนะนี่ ประมาณนี้